หากคามาลาแฮร์ริสนะครับ สร้างตำนานบทใหม่ได้เป็นประธานาธิบดีหญิง ผิวสีและเป็น mix คนแรกของอเมริกา ก็จะต้องหาใคร หารองประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะ เออ ซึ่งมีชื่อเนี่ยเป็นแคนดิเดต 3 คนนี้นะครับ เขาก็คงแบบไม่ได้ใช้คนผิวดำ เธอนึกออกไหมมันจะต้องมีการเหมือนกับ balance เสียงอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเนาะ ซึ่งบูมเบิร์กเนี่ยเขาบอกเนาะว่า 3 คนนี้เนี่ยน่าที่จะเป็นแคนดิเดตนะ เออ VP ของ Harris นะ ก็คือรองประธานาธิบดีนั่นแหละที่นู้นเขาใช้เป็น VP เนาะ จอร์จ ชาปิโรนะครับ แล้วก็มาร์ค แล้วก็คุณทิม 3 คนนี้นี่แหละ เป็นตัวเต็งที่จะเป็นรองประธานาธิบดีหากคามาลาแฮร์ริสเนี่ยชนะการเลือกตั้งที่จะมีในเดือนพฤศจิกายนนะ แต่อย่างที่บอกเนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้เธอมันเป็นการเลือกในระบบตัวแทน คืออย่างทรัมป์เนี่ยที่เขาได้เป็นประธานาธิบดี ก็คือไม่ได้ popular vote แต่ว่าเขาชนะในระบบตัวแทนก็มงไปค่ะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ไงว่ารัฐโดยเฉพาะ swing state เนี่ยเขาจะช่วงชิงชัยชนะตรงจุดนั้นได้ไหม คือถ้าชนะได้ก็ชนะไปได้เป็นประธานาธิบดี ซึ่งณขณะนี้เนี่ยคามาลาแฮร์ริสนะก็คือนำอยู่นิดๆคุณนาเออแต่ที่อเมริกามันจะนำไม่เยอะหรอก แล้วเวลาสหรัฐอเมริกาหรือประเทศแถบยุโรปเขาหาเสียงเนี่ยอังกฤษเนี่ยเขาไม่ได้หาเสียงนานเหมือนประเทศไทย แป๊บแป๊บเนาะเขาบอกว่าเออเปลี่ยนม้ากลางศึกนู่นนี่นั่นเอาคามาลามา แล้วมันจะทันไหมนู่นนี่ คือเมืองนอกเขาไม่ลำใยเหมือนเมืองไทย นึกออกไหมนะเมืองไทยก็ร้อยรอบร้อยเรื่องนะกว่าจะเลือกกันเสร็จ เลือกเสร็จไม่เลือกเปล่าคุณนะกระบวนการอะไรก็ไม่รู้งงๆสวมาเอี่ยวเฉย นึกออกไหมล่ะ อ่ะ ไม่เป็นไรลุ้นกันประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาจะเป็นใครนะ เพราะว่ามันมีผลต่อเราด้วย มีผลต่อประเทศไทยนะมันมีผลต่อทั่วโลกเธอ เพราะเขาเป็นอภิมหาอำนาจนะอ่ะ ก็เดี๋ยวติดตามนะจ๊ะ